ศูนย์บริการผลิตภัณฑ์และบริการสุขภาพเบ็ดเสร็จ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองสอง หมู่ สี่ ถนนโพพยาท่าเรือ ตำบลบ้านอิฐ อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง เปิดให้บริการตามวันและเวลาราชการ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักเที่ยง เป็นจุดให้บริการ One Stop Service Center มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับสู่มาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก ให้บริการตามประเภทงานดังนี้ หนึ่ง งานบริการให้คำปรึกษา ดำเนินการเกี่ยวกับการอนุญาตสถานที่ ผลิตภัณฑ์สุขภาพ และสถานบริการสุขภาพ สอง งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ สาม งานบริการรับเรื่องร้องเรียน โดยมีช่องทางการให้บริการ แปด ช่องทาง และช่องทางรับเรื่องร้องเรียน เจ็ด ช่องทาง มีศูนย์บริการรับเรื่องร้องเรียนที่เป็นห้องแยกเฉพาะ พร้อมด้วยระบบติดตามความคืบหน้าแบบเรียลไทม์ ผลการดำเนินงานพบว่าไม่มีข้อร้องเรียนในการให้บริการ แต่มีภารกิจในการจัดการข้อร้องเรียนอื่นๆ ซึ่งสามารถจัดการข้อร้องเรียนจนเป็นที่ยุติ คิดเป็นร้อยละร้อย เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐาน และสอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ มีการพัฒนาปรับปรุงและกำหนดผู้รับผิดชอบ ในการดูแลระบบ call center และช่องทางอื่น ๆ ที่มีมาตรฐาน มีการแสดงผังขั้นตอนการให้บริการ และระยะเวลาการให้บริการที่ชัดเจน ศูนย์บริการมีความโดดเด่นในการให้บริการแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ตั้งแต่การให้คำปรึกษา รับคำขอ ออกใบอนุญาต และชำระเงิน ผ่านระบบ Skynet และ BizPortal ที่ทันสมัย สามารถใช้บริการได้จากทุกที่ทุกเวลา มีการกำกับดูแลป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยี ผ่านระบบพิสูจน์ตัวตน และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล มีการเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น แพทยสภา และกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ศูนย์บริการสามารถเข้าถึงง่าย ตั้งอยู่ชั้นล่าง ไม่ต้องขึ้นบันได ผู้มารับบริการสามารถจอดรถด้านหลังศูนย์บริการได้เลย มีป้ายบอกทางทั้งภายในและภายนอกอาคารที่ชัดเจน ศูนย์บริการถูกออกแบบโดยคำนึงถึงการอำนวยความสะดวกให้แก่ ผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และบุคคลทั่วไป มีแถบเตือนจุดอันตรายให้ระมัดระวังพื้นที่ต่างระดับ มีทางลาดสำหรับรถเข็นคนพิการ มีประตูอัตโนมัติสามารถเข้าออกได้อย่างสะดวก พร้อมช่องทางบริการพิเศษที่นั่งพักคอยสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ มีป้ายประชาสัมพันธ์การเข้าถึงระบบขนส่งสาธารณะ ให้กับผู้มารับบริการโดยติดไว้ภายในศูนย์บริการและศาลานั่งพักคอย มีระบบคิวที่เป็นธรรมทั้งบัตรคิวและจองคิวออนไลน์ มีจุดแรกรับในการช่วยคัดกรอง และจัดเตรียมเอกสารก่อนเข้ารับบริการ มีจุดรอรับบริการสำหรับบุคคลทั่วไปและบุคคลพิเศษ จุดให้บริการมีแสงสว่างที่เพียงพอ พื้นที่โล่ง โปร่ง ไม่แออัด มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ ได้แก่ จุดบริการเครื่องดื่มที่ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ และอินเทอร์เน็ต ไวไฟ ฟรี มีจุดประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการในรูปแบบที่ง่าย สะดวกต่อผู้ใช้บริการ ได้จัดพื้นที่ให้บริการสำรองไว้รองรับ ในกรณีที่ผู้รับบริการมีจำนวนมาก มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ ผู้ประสานงาน เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ และช่องทางติดต่อ เป็นป้ายแสดงให้เห็นณจุดบริการอย่างชัดเจน ในส่วนเคาน์เตอร์ให้บริการ มีพื้นที่ใช้งานและจัดวางเอกสารสะดวกต่อการให้บริการอย่างรวดเร็ว มีป้ายห้ามสูบบุหรี่โดยรอบอาคารมองเห็นได้ชัดเจน ศูนย์บริการมีพื้นที่สีเขียวที่ร่มรื่น มีห้องน้ำแยกชายหญิงและผู้พิการที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ พร้อมกิ่งกรณีต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ มีกิจกรรมรักโลก ได้แก่ ลดการใช้พลาสติกและโฟม ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดไฟเบอร์ห้า ลดการใช้กระดาษ แยกขยะ ใช้บันไดแทนลิฟต์ มีสติกเกอร์เตือนปิดน้ำ ปิดไฟ และมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ ศูนย์บริการมีการสำรวจความต้องการของผู้มารับบริการ เพื่อนำมาออกแบบและพัฒนาการให้บริการครอบคลุม หก ประเด็น วิเคราะห์ผลการประเมิน นำมาพัฒนาปรับปรุงการให้บริการ เช่น เพิ่มพื้นที่จอดรถเฉพาะผู้มารับบริการ จัดให้มีป้ายศูนย์บริการที่มองเห็นชัดเจนมากขึ้น เพิ่มเวลาการให้บริการในช่วงพักเที่ยง เพิ่มเก้าอี้นั่งคอยและช่องทางพิเศษสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ มีการประเมินความพึงพอใจของผู้มารับบริการพบว่า ผู้มารับบริการมีความพึงพอใจร้อยละ เก้าสิบสี่จุดแปดศูนย์ และได้นำข้อเสนอแนะมาพัฒนาเพิ่มเติม เช่นเพิ่มรอบในการทำความสะอาดห้องน้ำให้สะอาดตลอดเวลา นอกจากการวิเคราะห์ผลประเมินแล้ว ยังมีการติดตามผลการดำเนินงาน และปรับปรุงพัฒนาศูนย์บริการอย่างต่อเนื่อง สร้างแรงจูงใจในการปฏิบัติงานให้แก่บุคลากร โดยมีการมอบรางวัลเจ้าหน้าที่ดีเด่นประจำเดือน รางวัลที่ได้จะเป็นไปตามความต้องการของเจ้าหน้าที่ที่ได้รับรางวัล มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัย ให้กับเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง รวมถึงมีคู่มือการปฏิบัติงาน คู่มือการให้บริการ และคู่มือสำหรับการจัดการเรื่องร้องเรียน ที่เป็นปัจจุบันและสืบค้นง่าย ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์บริการมีผู้ใช้งาน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ คน โดยใช้บริการช่องทางออนไลน์ ร้อยละ หกสิบสี่จุดแปดห้า มาติดต่อด้วยตนเองณศูนย์บริการ ร้อยละ ยี่สิบหกจุดหกเจ็ด และช่องทางโทรศัพท์ ร้อยละ แปดจุดสี่แปด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง มีการบริหารความเสี่ยงอย่างต่อเนื่อง และฝึกซ้อมแผนกรณีฉุกเฉินต่างๆ อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้จัดซ้อมแผนอุทกภัย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการซ้อมแผนอัคคีภัย รวมถึงมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้แก่ประชาชนรับทราบกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ศูนย์บริการผลิตภัณฑ์และบริการสุขภาพเบ็ดเสร็จ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง One Stop Service Center มีความมุ่งมั่นไม่หยุดยั้งในการพัฒนา พร้อมที่จะก้าวไปสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก ขอบคุณค่ะ